เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved แล้วนะครับวันนี้ก็มาเจอกันยามค่ำคืนบ้างนะครับกับมิยาบินะครับผมส่วนภารกิจในวันนี้นะครับผมก็ยังงงอยู่เลยว่าผมจะไปทำอะไรดีไม่ว่าจะเป็นจับสัตว์นะครับหรือว่าสร้างบ้านก็มีคนบ่นว่าเบื่อนะครับงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เรามาจับนมมิยาบิกันก็แล้วกัน <laughs> จับไม่ได้โอ้โหบีบจนจอจะแตกกันแล้วเนี่ยยังไม่เข้าเลยโอเคครับผมวันนี้ก็มีนะครับ mod ตัวใหม่ที่น้องๆขอกันเข้ามานะครับอยากจะให้เล่น mod ตัวนั้นก็คือไซตามะนะครับ One Punch Man นะครับผม อันนี้เลยครับเป็นถุงมือสีแดงแรงฤทธิ์อลังการมากๆเพิ่มค่าพลังไปที่เท่าไหร่เนี่ยสองแสนเลยนะครับผมพอใส่ไปแล้ว damage ของผมขึ้นมากลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะครับโอ้โหขอบอกได้เลยว่าอลังการมากๆโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไป test damage กันเลยดีกว่านะครับ ไอ้เจ้าดาบไฟอันนี้ของผมนะครับสามารถใช้ส่องสว่างนะครับแทน torch ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นหมัดก่อนนะครับ หมัดนะครับต่อยไปที่เก้าสิบสี่ล้านสี่แสนนะครับผมโอ้โห อลังการมากมาย ทีนี้ลองเป็นหอกดูครับหอกเท่าไหร่ หอกห้าร้อยสามสิบเอ็ดล้านตามด้วย damage อันสุดท้ายนะครับดาบไฟที่แรงที่สุดนะครับในทุกๆอาวุธที่ผมมีนะตอนนี้ จัดไปครับลบ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านโอ้โห การที่มันติดลบนี้แสดงว่า damage มันมากกว่าหลักพันล้านนะครับก็เลยขึ้นลบนะครับผม แสดงว่าน่าจะมากมายมหาศาลระดับ Titan God กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ damage ของมิยาบิเราตอนนี้ งั้นในวันนี้นะครับเราไม่ต้องจับตัวไหนเลยครับเราจะพามิยาบินะครับไปถล่มเกาะ ARK นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรือว่าเหล่าบอสรับรองวันนี้เจอกันแน่นอนก็สำหรับความสามารถพิเศษของเจ้าถุงมือนี้นะครับมันจะทำให้เราเข้าสู่สภาวะ God Mode นะครับหรือว่าทำให้ศัตรูโจมตีเราไม่โดนนั่นเองโอเคก็ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวผมจะเล่นกับเอเลนากับนาธานก่อนแล้วกันนะครับอ่ายกย้ายซ้ายขวากันไปตีงกาเรียบร้อยแจ๋ว ทีนี้ก็ลงไปลุยกันเลยครับ ใช้เป็นหมัดก็พอนะครับผมตัวไหนโหดจริงๆเราก็ใช้เป็นดาบไฟครับ ด้านล่างมีตัวอะไรจะลองไหมสักทีไหมทิ่มไปไม่โดนแม่ไออีกสักทีเรียบร้อยครับทีเดียวตายครับ วันพันจริงๆมิยาบิศิษย์ไซตามะอ่าแน่นอนคอยาวต่อทิ่มไปโอ้ยลอยลอยไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นกันเลยทีเดียว ขึ้นไปบนฟ้านู่นเลยครับหล่นลงมาเออ โอ้สภาพแหมอนาถเหลือเกินหมัดเราโคตรแรงเฮ้ยดีโลดีโลทำไมทำไมนี่ทำพี่ไม่โดนพ่นพิษพ่นอะไรก็ไม่โดนครับ นี่เลยครับไม่ต่างอะไรกับเราใช้ God Mode เลยนะครับถุงมือมันคุ้มกันเราอยู่แหมดียิ่งกว่าใส่สมเด็จอีกนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฟันแทงไม่เข้าครับแต่อย่าตบกูก็พอกูเจ็บ <laughs> โอเค อันนี้คอยาวครับกระโดดต่อยด้วยเอ้ยอุ้ยลอยลอยไกลไปไหนแล้วเนี่ยใครเห็นบอกผมหน่อยหาไม่เจอเลย สามขาวตัวนี้ต่อทิ่มไปโอ้ทำไมพวกคอยาวมันลอยไกลจังก็ไม่รู้ครับตัวอื่นไม่เท่าไหร่แต่คอยาวนี่ลอยไกลมากๆวันนี้เราลุยแหลกเลยนะครับผมวิ่งไล่ต่อยให้หมดเลยตัวไหนอยู่บริเวณนี้ผมทิ่มแหลก หาตัวแบบโหดๆดีกว่า แต่ว่าเราอย่าไปต่อยไดโนเสาร์เรานะครับทีเดียวตายได้เลยนะครับผมไอตัวนี้หลับอยู่ทำไมมาหลับตรงนี้ทิ่มไปดิ ทิ่มไปดิเฮ้ยไม่โดนว่ะ ทำไมไม่โดนตัวนี้ก็ไม่รู้ครับ ตัวที่หลับอยู่นี่ทิ่มไม่ได้น่าจะต้องทิ่มแต่ตัวที่ตื่นนะครับ ลองแกลิมิมัสดูดิ จัดไปโอ้โหทีเดียวคว่ำ ไม่มีตัวโหดๆเลยเหรอด้านนู้นอะไรเนี่ยตัวใหญ่ๆ ดิโพโดคัสอ่าได้ข่าวว่าเหนียวจริง เลือดเยอะจริงครับตัวนี้ มาดูกันว่า damage เรานะครับเกิน สองพัน ล้านจะทำให้มันตายได้หรือเปล่ากระทืบอะไรฮะ กระทืบอะไรทิ่มไปดิเทเลเบิร์ดคว่ำไปก่อนตามด้วยดิโพโดคัสกระจุยไปแทะเนื้อได้หรือเปล่าถุงมือก็ยังคงแทะเนื้อได้ปกตินะครับแหมถ้าเราเป็นนักมวยนี่ผมว่าคว้าแชมป์โลกแน่นอนครับ หมัดเดียวจอดโอ้โหทีเดียวน็อก ยิ่งกว่าเขาทรายกาแล็กซี่บ้านเราอีกใครจะเอาอีกไหมเสือไหมเข้ามาเลย เอ้ยทิมไปน็อกวันนี้โคตรโหดครับมิยาบิสายเทพศิษย์ไซตามะสบายสบายมากทิมนกก็ได้นกปิวเลเวลหมื่นหกร้อยโอ้โห ด้านนู้นมีตัวอะไรให้ชกบ้างหรือเปล่าเนี่ย คอมปี้จะเอาไหมเพื่อนเข้ามาเลยเพื่อนทิมไปทิมไปมาดิมา เข้ามาดิมามากี่ตัวเข้ามาได้เลยทิมหมดทิมแหลกเดี๋ยวขวางนะเว้ย จัดไปเออความไม่ทีนี้ต่อด้วยสไปโนนะครับสไปโนคาร์บอนเข้ามาเลย อยากตายเข้ามาไม่เข้าใช่ไหม กระโดดทิ่มเลยนี่ไอตัวนั้นเต็มตัวได้อย่างนี้อย่างนี้ตามไปชาร์จมัน ทิ่มไปทิ่มไปเรียบร้อยครับผม สบายมากมาย เราเจออะไรเนี่ยมังกรเทพนะครับกะทิครับผม อยากลองหน่อยไหมน้องเป็นสายพันธุ์อะไรวะเนี่ย Elder หรือเปล่าถ้าเป็น Elder ทิ่มทีเดียวคว่ำหรือเปล่าไม่รู้ ส่องดูกล้องนะครับไม่เจอเป็น Elder นะครับเลเวลห้าพัน ได้อยากลองมานานแล้วว่า Elder จะโหดหรือเปล่าอะไรใครมาทิ่มไปทิ่มไปมาดิโอ้โหในป่านี้มืดพอสมควรเลยนะครับใช้ดาบไฟแล้วกันจะได้เห็นชัดๆหน่อย เตรียมตัวได้กระโดดฟันหัวเลยดีกว่า อาจอกตายนี่ไม่ใช่ศิษย์ไซตามะอย่างเดียวนะครับเรายังเรียนวิชายุทธมาจากดาบมังกรหยกด้วย สุดยอดด้านนู้นมีไฟอะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่าครับดูไกลๆมองไม่เห็น แพ็คคีธาตุไฟกำลังโดนเทเลเบิร์ดนะครับกินโต๊ะครับผม เราเป็นฮีโร่นะครับผู้พยุงความยุติธรรมเข้าไปทิ่มเลยทิ่มไปอ่าตายตายสี่ตายห้าโอ้โหตายกระจุยกระจายครับแค่สองทีเท่านั้นเองยกแก๊งเลยไอ้นี่ลิงเจ็ดสีทีระดับครับผมมีกี่สีเนี่ยสีขาวต่อของมีอะไรบ้างหรือเปล่า ของมีพวกที่สร้างบ้านนะครับไม่เอาดีกว่า บ้านผมสร้างแบบเยอะแยะมากมายแล้วไม่ต้องการอะไรไม่เอาอะไรสักอย่าง อันนี้ถ้าเป็นเซิร์ฟวาฮาร่านี่เป็นอะไรที่ผมดีใจมากเลยนะครับถ้าได้พวกนี้แต่แปลกนะเวลาเราอยู่เซิร์ฟวาฮาร่าเราจะไม่ค่อยได้ของดีๆนะครับเซิร์ฟมิยาบิทำไมได้ของดีก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมาลุยฝั่งนี้ต่อเลยนะครับเจอจระเข้นะครับกำลังไล่กัดแพ็กกี้แพ็กกี้หนีครับผมเราต้องช่วยเลยครับเข้ามาทิ่มไปทีเดียวโอ้โหอาปากเอื้อเลยด้านนี้ต่อผมว่าเดี๋ยวเราลงไปเล่นใต้น้ำด้วยดีกว่าเนี่ยเพราะว่าเราสามารถที่จะดำน้ำได้นะครับใส่หมวกวอชีฟครับผมสบายๆ เราจะไม่ได้เทพแค่บนบกนะครับลงไปประกาศศักดาให้ในน้ำรู้ว่าเราโหดขนาดไหน อุตส่าห์ไปเรียนวิชาจากไซตามะนะครับขั้นเทพมาแล้วทิ่มไปเดี๋ยวขวางพี่ลองเก็บของลังบีเวอร์ดูดิมันจะมาลุมเราหรือเปล่าจะได้ทิ่มทีเดียวเลย อ่าเป็นไงเพื่อนมาไหมเพื่อน เข้ามาเลยเพื่อน ตายเลยทิ่มไปทิ่มไปสิบลุมหนึ่งยังไหวน้องนี่นี่ศิษย์ไซตามะนะเว้ยทิ่มต่อยต่อยเข้ามาเลยตายโอ้โหลอย ลอยไปนู่นเลยหนึ่งศพตัวธาตุไฟ ลอยไกลมากๆเอาละครับผมตอนนี้ผมมาถึงที่ภูเขานะครับปรากฏว่าเจอ legend ไจกาโนซอรัสนะครับเราจะมาดูกันว่ามิยาบิศิษย์ไซตามะนะครับจะสามารถเอาชนะไอ้เจ้าตัวนี้ได้หรือเปล่า โอ้โหเอาหน้ามาพาดกับกองหินน่ารักเลยทีเดียวใจจริงก็ไม่ค่อยอยากจะฆ่าเท่าไหร่ขึ้นไปหามันไม่ค่อยได้ด้วยครับโอเคขึ้นมาแล้ว เป็นไงเพื่อนสบายดีไหมเพื่อน ดูเหมือนมันจะไม่สนใจผมเลยนะครับผมจะขึ้นไปต่อยมันตรงไหนดีเนี่ยตรงนี้น่าจะได้ไหมเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยทิ่มไปทิ่มไปทิ่มไม่โดนอ๋อมันหนีไปกัดนกนึกว่าจะมากัดเรากระโดดชาร์จเลยดีกว่ามั้งกระโดดไป ทิ่มขาโอ้โหเรียบร้อยครับเข้าตูดลอยไปนู่นเลย กว่าจะกระแทกพื้นเมื่อไหร่ ตุ้มเข้าไปโอ้โหสะใจทีนี้ไปลงน้ำกันเลยดีกว่าครับด้านบนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้มิยาบิของเราก็เดินทางมาถึงใต้น้ำแล้วนะครับปรากฏว่าเจอพวกเนสซี่กับโมซาซอเต็มไปหมดเลยนะครับผม ไม่มีใครกล้ายุ่งกับผมเลยครับ ผมต้องเปิดแล้วเอาเปิดตัวไหนดีนี่ไงเปิด Temporal เลยครับมาดูกันว่ามันจะสะท้อนค่า damage นะครับมาสู่เราได้หรือเปล่าถ้ามันสะท้อนได้นี่ทีเดียวผมตายแน่นอน เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยทิ่มไปหนึ่งทีเป็นไงเรียบร้อยครับผม Temporal ก็เอาเราไม่อยู่นะครับสบายสบายมากจัดมาเลยวันนี้ลงมาประกาศศักดาถึงในน้ำมาเลยทีเดียวครับผมโอ้โหชื่อของไซตามะนะครับตอนนี้ก็ดังกระชอนเลยทีเดียวแม้แต่ในน้ำก็ยังรู้จักกันแน่นอนมากโอซาซอทีเดียวตาย มีใครอยากตายไหมทำไมไม่มีใครเข้ามาตีเราเลยวะเนี่ยน่าจะเป็นอานุภาพของเกาะวอชีฟนะครับผม ผมต้องถอดอะไรให้มันเห็นเราอ่ะอันนี้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวถอดผิดถอดถุงมือไซตามะเดี๋ยวตายฟรี ต้องถอดรองเท้ามั้งถอดรองเท้าไปก่อนดิ เป็นไงเข้ามาไหมเพื่อน ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นที่หมวกแล้วมั้ง ไอ้หลามตัวนี้ต่อไอ้หลามมาไหมไอ้หลามก็ไม่มาครับผมจัดไปทิ่มไปเลย ทีนี้ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับถ้าเราใช้เป็นพวก crossbow นะครับยาสลบ มันจะสลบหรือว่ามันจะตายไงลองดูดีกว่านะ เอาเป็น crossbow ดูว่างนะครับจัดไปครับหนึ่งทีครับ ไม่ตายครับผม เออใช้ได้ใช้ได้ crossbow ใช้ได้อยู่นะครับ แต่มันจะสลบหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ เฮ้ยกัดผมไม่โดนเลยสบายสบาย ยิงไปเลย เดี๋ยวถ้ามันสลบผมว่าผมจับเนสซี่ตัวนี้เลยดีกว่าไหนๆก็ลงมาแล้วนะครับ จัดไปเพื่อนเข้ามา สบายสบาย ยิงไปครับเลเวลเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบก็เอาแล้วครับไอ้พวกเหล็กเลเวลเท่าไหร่ก็เหมือนกันค่าพลังเท่าๆกันครับผม ยิงไป ยิงไปยังไม่ร่วงครับ เฮ้ยหลับยากใช้ได้นี่หว่า มันหลับเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวลองส่องดูค่าสลบดูนะครับขึ้นหรือเปล่า ค่าสลบตอนนี้ขึ้นมา สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับผม น่าจะอีกสักพักหนึ่ง เข้ามาเลยเข้ามาเลย ใช้หอกพิษไม่ได้นะครับหอกพิษแรงเกินทีเดียวตายแน่นอน damage ห้าร้อยล้าน เดี๋ยวใช้ crossbow ยิงไปเรื่อยๆครับจับได้แน่นอนตัวนี้ยิงไป เป็นของแถมสำหรับ part นี้ก็แล้วกันครับผม ยิงไปโอ้โหหลับยากใช้ได้ครับ มันน่าจะมีตัวช่วยในการทำให้ค่าสลบของมันนะครับขึ้นน้อยครับผม เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยยิงไป ยังไม่ร่วงอีกเหรอ โอ้โห ส่องดูค่าสลบแป๊บ ค่าสลบสี่หมื่นแล้วเหรอ มองไม่ค่อยชัดยิงต่อดีกว่าน่าจะประมาณสี่หมื่นครับ เริ่มหนีแล้วเนี่ยเริ่มหนีแล้วเหรอยิงไป จัดไปอีกครับผม ใกล้สลบแล้วครับ จะยิงหัวยิงไม่โดนเดี๋ยวเอาใหม่ซ้ำที่หัวเนี่ยโอเคโดนเลยครับ อัดที่หัวไปเลย ยังไม่ร่วงอีกเหรอเนี่ยยังไม่ร่วงอีกเหรอเรียบร้อยยังโอ้โห เดี๋ยวจริงๆครับ ขนาดเลเวลแค่สองร้อยห้าสิบเองนะเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะสลบไปแล้วครับผมโอเค ทีนี้ก็ได้เวลาใส่ sedative narcotic ไปเลยนะครับ หนึ่งถังครับผม โอเค ตามด้วยเนื้อน่องเนื้อน่องตอนนี้มีเจ็ดสิบสองครับน่าจะพอ ขึ้นรัวๆหรือเปล่า ขึ้นมาตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันขึ้นทีละนิดทีละหน่อยเองเดี๋ยวเราใส่เป็นยาสีฟ้าให้มันสักถังแล้วกันครับกันมันตื่นครับผม ทีนี้ก็ได้เวลานะครับล่าต่อเลยครับล่าเนื้อล่าหนังกันดีกว่าโมซาซอตัวนี้ครับผมเอ้ยใช้หอกบ้างโอเค ขอเนื้อน่องมา ได้เนื้อน่องมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอามาใส่ให้ตัวนี้เลย แต่ถ้าไอตัวนี้มันตื่นขึ้นมามันน่าจะโดนตัวอื่นกัดแน่นอนเลยครับ ตอนนี้เนื้อน่องน่าจะพออยู่แล้วใกล้จะได้แล้วครับผมเรียบร้อยครับเราจับ Temporal นะครับ Plesiosaur หรือว่าเนสซี่นั่นเองนะครับผมได้หนึ่งตัวขี่ได้เลยหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่ได้ทำที่ขี่มา ตอนนี้ยังขี่ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาเนสซี่ตัวนี้นะครับไปเก็บก่อนดีกว่าแล้วเราก็มาเล่นถุงมือไซตามะกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวทีนี้มาฆ่ามังกรกันบ้างดีกว่านะครับมาดูกันว่าทีเดียวจะตายหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหสบายสบาย ไม่น่าจะมีตัวไหนเกินสองทีอยู่แล้ว damage เราแรงขนาดนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกาะคาโน่เลยดีกว่านะครับเอาละครับผมตอนนี้มิยาบิศิษย์ไซตามะก็มาถึงเกาะคาโน่เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะอาละวาดเลยครับล้างผลาญทุกตัวบนเกาะนี้กันเลยดีกว่าครับผมจัดไปพี่เสือ มีใครอยากตายไหมเข้ามาได้เลย โอ้ด้านนู้นเพียบครับมีทะเลาะกันทะเลาะวิวาทเหรอตีจัดให้เคลียร์วันนี้เราจะมาเป็นสอหอเองนะครับปกติเราจะให้ไดโนเสาร์ไง วันนี้ลุยเองเลยไอเสือเข้ามาเสือ ไม่กล้าอาทิมไปหน้าหงายกันเลยทีเดียว ด้านนี้ต่อเลยครับ ได้ยินเสียงดนตรีคล้ายๆจะมีซอมโดโด้นี่ไงเจอแล้วครับหนึ่งตัว วิ่งไปทิ่มไปเรียบร้อยตายสามเลยโอ้โห โหดจริงๆถุงมือนี้อลังการมากๆกระโดดทิ่มคาโน่เรียบร้อย โดโด้เหรอเจ๋งเหรอมาเจอพี่หน่อยไหมเฮ้ยโดโด้ไม่สนใจเราเลยครับสบายๆ น่าจะเป็นอานุภาพของถุงมือหรือไม่ก็หมวกผมแน่นอนเดี๋ยวถอดหมวกออกเลยดีกว่า ตอนนี้ถอดหมวกออกแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะมีใครเข้ามาตีเราหรือเปล่า ตอนนี้นกเป็ดน้ำกำลังทำอะไรเนี่ยทำไมแมงป่องไม่กัดนกเป็ดน้ำโอเคถอดหมวกปุ๊บมันเข้ามาเลยนะครับ ทำไมทำไมทำอะไรได้อะทิ่มไปดิทีเดียวอยู่สามตัวเลเวลหกพันทั้งสามเลยนะครับ เรียกได้ว่าน็อกเอาท์กันเลยทีเดียว ด้านนี้ต่อ นี่นกเป็ดน้ำอุ้ยทิ่มไม่โดนครับนี่เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวกระจุยไป มีใครอยากตายอีกไหมพี่เสือสบายสบายโอ้โหโหดจริง ง่ายเกินไปไหมเนี่ย นกต่อนกต่อ แจมด้วยเพื่อนกระโดดต่อยกระโดดทิมทิมแหลกเว้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยตายพวกกระจอกด้านนู้นต่อเลยมิยาบิลุยไป เจออะไรเนี่ย Legendary Giganotosaurus นะครับอีกหนึ่งตัวครับผม เยอะแยะมากมายจริงๆส่วนมากมันจะอยู่บริเวณภูเขานะครับ ตัวนี้เลเวล สองพันหนึ่งร้อย เลยเฮ้ยอะไรอะไร ทำไมทีเล็กทีเดียวตายครับผมเสือต่อ เดี๋ยวก่อนที่จะทิ่มมันดูเลือดมันก่อนดีกว่านะครับเลือดมันเท่าไหร่ เลือด เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เองนะครับมดกัดตีนเดี๋ยวพี่ตบให้โอ้โหตบแรงไปหน่อยตายเลยเหรอขอโทษด้วยทีนี้มาจัดการคาโน่ฝั่งนี้ต่อเลยครับโดโด้ก็มามาเลยบวกหนึ่งบวกสองบวกสามอะไรเข้ามาได้เลยสบายสบายตายหมดเรียบร้อยกระจุยเสือต่อโอ้โหเงิบ แม่เข้ามามีเงิบทุกตัวครับ ทำไมทำไมเข้ามาเข้ามาโดโด้เหรอเอ้ยสมโดโด้เข้ามาดิเข้ามาดิทิ่มไปทิ่มแม่งเลยมา หมดยัง น่าจะเกลี้ยงแล้วครับโอ้โหมาแป๊บเดียวมิยาบิผมว่าเคลียร์ไวยิ่งกว่าไดโนเสาร์อีกครับตอนนี้โหดจัดสลัดรัสเซีย เดี๋ยวมาลุยด้านนี้ต่อเลยนะครับผมก่อนที่จะไปจัดศึกครับจัดการไททานโนสลัดดูดิว่ามันจะตายหรือเปล่ามาปงมาป่าอะไรอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งพี่กำลังมีเรื่องอยู่นี่นี่ได้เลยจัดไปห้าศพตามด้วยไททานโนสลัดนะครับ ทิ่มไปเบาๆครับหนึ่งทีตายครับผม ง่ายดายมากๆมาด้านนี้ต่อเลยครับเราจะบู๊ไปเรื่อยๆจนไปถึงสนามประลองเลยนะครับผม ไอตัวนี้อีกหนึ่งตัวกระโดดชาร์จไปเลยมิยาบิลุยไปทิ่มไปทิ่มไปเรียบร้อยโอ้โหง่ายดายมังกรเนลิดากอนเหรอ ไอ้กระจอกทีเดียวตายทีนี้ก็ได้เวลาแล้วเคลียร์สนามประลองกันแล้วนะครับผมให้มันโล่งๆเลยเพราะวันนี้เราจัดศึกโหดแน่นอนรู้สึกว่าตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือดีโลอีกหนึ่งตัวครับผมจัดไปโอเคสนามประลองเคลียร์ยังอันนี้อะไร มดบินกระจุยไปเราต้องเอาให้โล่งครับ แต่เราจะไม่ฆ่าพวกเด็กนะครับผม เดี๋ยวพาราซอกับเต่าอะทิ่มไปก่อน อันนี้อะไรลิงยักษ์จัดไปครับอูลิงตัวใหญ่จริงครับผมอลิสเมโซพิเทคัสนะครับตามด้วยเต่า นี่ทิมไปเมื่อกี้ทิมทีแรกไม่โดนโดโดก็มากับเขาด้วยเหรอนี่โดโดกระจุยไป โอเคครับผมคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับมิยาบิศิษย์ไซตามะนะครับปะทะกับอัลฟาแรปเตอร์เลเวลเก้าแสนนะครับจำนวนห้าสิบตัวครับผมทิมไหมครับโอ้โหตายกันเลยเลยละนาดเลยครับจัดมาจัดมาดูไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเราอยู่ตรงไหนทิมไปทิมไปปิดค่าพลังก่อนดีกว่ามองไม่เห็นเออหมดยังเรียบร้อยครับภายในพริบตาห้าสิบตัวครับผม เลเวลเก้าแสนทุกตัวนะครับกระจอกมากมายอย่าทำโดโดอย่าทำโดโดเรียบร้อยครับผมแมตช์แรกชนะมาแบบสบายมากๆโอเคไปต่อแมตช์ที่สองเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่สองครับอัลฟาคาโนเลเวลเก้าแสนนะครับจำนวนสิบตัวครับผมทิมไปทิมไปตายทยอยตายกันแล้วครับจัดไปจัดไปทิมรัวๆโอ้โหกระจุยกระจาย โอ้ยิ่งกว่านักมวยโลกอีกครับจัดไปเรียบร้อยครับผมเลเวลเก้าแสนนะครับภายในพริบตาครับผมว่าไม่น่าจะถึงสิบวิเลยเนี่ยตัวนี้ถึงกับอ้าปากค้างนะครับตะลึงในพลังกันเลยทีเดียวแน่นอนมากๆไปต่อกันแมตช์ถัดไปเลยครับเอาละครับผมแมตช์ถัดไปครับอัลฟาเล็กเลเวลเก้าแสนนะครับจำนวนยี่สิบตัวนะครับผมขอบอกได้เลยว่ามหาโหดมากๆแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกัดเราโดนนะครับเนื่องจากเราใส่ถุงมือนะครับไซตามะครับผมกัดพี่มาเลยน้องทีนี้ตาพี่บ้างนะทิมไปทิมไปทิมไป ยังไม่ตายครับอึดจริงครับผม นี่ขนาด damage มหาศาลนะครับทิมอัลฟาเล็กเลเวลเก้าแสนไม่ตายครับ ทยอยทิมทยอยทิมไปทิมไปมิยาบิสู้เขาทิมรัวๆไปทิมรัวๆไปโอ้โหมันไม่ตายว่ะแน่นอนจริง อะไรจะอึดขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะลองทิมมันสักสิบยี่สิบวินะครับถ้ามันไม่ตายเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นดาบไฟครับผม บางตัวมีเลือดออกแล้วนะครับจัดไปจัดไปจัดไป มีแยกมาทางด้านนี้ด้วยดีกว่าเดี๋ยวมาสู้ตรงที่ไม่ค่อยมีหญ้าดีกว่าครับ เข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาเลยทิมไปทิมไปหญ้ามันเกะกะครับต้องใช้มุมสูงหน่อยทิมรัวๆไปโอ้โหไม่ตายครับเจอดาบไฟดีกว่ามั้ง จัดไปอาจารย์โอ้โหตายสี่อีกสักทีไหมเฮ้ยจ้าเอาจ้าเข้ามาเลยตายตายตายหมดฟันแหลกเว้ยเข้ามาเลย ฟันหน้ายับหมดกระจุยไปน้องเรียบร้อยต้องใช้ดาบไฟครับเพราะว่าเลเวลมันเยอะเกินไป ดาบไฟนี่ damage เกิน สองพัน ล้านอีกนะครับผมมหาโหดเลยเอ้ยฟันไปรัวๆฟันไปรัวๆลอยโอ้โห โอ้สะใจมากๆครับลอยไกลเหลือเกินหมดหรือยังเนี่ย เมื่อกี้ด้านนู้นเห็นแดงๆอยู่แวบๆครับผมสองตัว หนีเหรอหนีเหรอตามไปตามไปมิยาบิอย่าปล่อยมันหนี ฟันไปครับผมฟันไปไม่โดนอุ้ยตัวนี้หนีไวมากๆจะหนีไปไหนนี่นี่กระจุยไปครับ เหลืออีกหนึ่งตัวครับตัวสุดท้ายแล้วครับผมตัวนี้เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลยไม่กล้าเหรอเรียบร้อยกระจุยไปครับอัลฟาเล็กเลเวลเก้าแสนจำนวนยี่สิบตัวนะครับชนะมาแบบสบายๆเลยแต่ว่าต้องใช้ดาบไฟนะครับไม่งั้นมันไม่ตายครับผมโอเคไปลุยกันแมตช์ถัดไปเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ถัดไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มแมตช์นะครับเราจะมาส่องนะครับเลเวลกับเลือดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ Warden ที่ออกมาตอนนี้นะครับเลเวล หกพัน นะครับผมทุกตัวเลยตัวแรกเลือดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยแปดสิบล้านนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น ครับผม ตัวที่สองครับไอเต่าครับ ไอเต่ามีเลือดหนึ่งร้อยล้านนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยจระเข้เท่าไหร่ จระเข้เจ็ดสิบห้าล้านครับผมตัวต่อไปเลยตัวนิ่มสีทองครับ เลือดอยู่ที่แปดสิบหกล้านห้าแสนสามหมื่นโอเคไม่เท่าไหร่ ส่วนแรดเลือดอยู่ที่เจ็ดสิบแปดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นนะครับตัวสุดท้ายครับ Warden ไจแกโนซอรัสนะครับเลือดเท่าไหร่เลือดอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นครับเอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้แมตช์ก็เริ่มแล้วนะครับไม่มีใครโจมตีผมเลยสักตัวนะครับผม ผมยืนอยู่แบบสบายๆมากๆผมคิดว่าหมัดน่าจะทำอะไรมันไม่ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะลองดวลกับมันด้วยหมัดก่อนนะครับ เอาไอ้ตัวสีม่วงนี้ก่อนเลย กระโดดทิ่มไปเหมือนจะไม่โดนตัวสีทองนี้ก่อนดีกว่ามั้ง เคลื่อนไหวไม่ไหวเท่าไหร่ทิ่มไปสองทีครับลอยขึ้นไปเลยครับผมโอ้โห สบายมากไอ้แรดต่อเข้ามาเลยกระจุยไปอุ้ยน็อกครับโอ้โหลอยร้อยเมตรเลยมาเลยมาเลยไอ้เต่า อุ้ยเต่านี่อึดจริงครับผม หลายทีมากๆกระโดดทิ่มไปเรียบร้อยครับกว่าจะตาย ตอนนี้เหลือแค่สามตัวนะครับจระเข้ไจแกโนซอรัสแล้วก็ลิงยักษ์ครับ ไอ้เคเหรอพี่เคเหรอทิ่มไปดิทิ่มไปดิกระจุยครับ ไม่เกินสามทีครับจระเข้สบายมากลิงมาลิงมาได้ได้เดี๋ยวจัดให้ไอ้พวกตัวสูงๆนี่อาจจะต้องใช้ดาบพวกเนี้ยทิ่มไปทิ่มไปเฮ้ยมดกัดตีนเดี๋ยวพี่เอาออกให้มากระจุยไปเรียบร้อยครับเอาออกแรงไปหน่อยถึงกับตายกันเลยทีเดียว ไจแกโนซอรัสนี่ปิดฉากด้วยดาบดีกว่ามั้ง จอกตายเรียบร้อยแบบสบายสบายโอเคครับ Warden ทั้งหกนะครับโดน slain by มิยาบินะครับผมแบบง่ายดายมากๆเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแบบสุดท้ายที่มหาโหดแบบสุดยอดกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแบบสุดท้ายที่มหาโหดเลยนะครับ Titan God จำนวนสามตัวนะครับกับ Dark Dragon God นะครับหนึ่งตัวครับผมปะทะกับมิยาบิศิษย์ไซตามะเข้ามาเลยเพื่อนทิมไปทิมไปตายไปแล้วครับหนึ่งตัวแบบง่ายดายมากๆอีกหนึ่งตัวกำลังจะเข้ามาชาร์จเรานะครับได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง กระโดดต่อยไปเรียบร้อยครับผมอีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับผม ไอตัวสุดท้ายนี่ไม่กล้าเข้ามาตีเราครับ เราต้องเข้าไปชาร์จแล้วแหละ ดาบไฟของผมตอนนี้ก็พังไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะสู้กับ Dark Dragon God ได้หรือเปล่านะครับผมจัดไปครับทีเดียวครับผม เหลือแค่ Dark Dragon God เท่านั้นเอง ผมว่าผมเตรียมดาบน้ำแข็งไว้ก่อนดีกว่า สำรองไว้ก่อนครับเพราะว่าน่าจะโจมตีมันไม่เข้าแน่นอนเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องเลือดมันใกล้ๆเลยนะครับ เลือดมันมีเท่าไหร่เลือดมันมีแค่ยี่สิบแปดล้านแปดแสนนะครับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เท่านั้นเองครับไม่เยอะเท่าไหร่ลองต่อยดูดิเสียเท่าไหร่ต่อยไปต่อยไปเข้ามาเลยเพื่อน หนีเหรอหนีเหรอ ต่อยไปเมื่อกี้เสียเท่าไหร่ เฮ้ยเหมือนจะไม่เสียเลยเสียเท่าไหร่วะ จริงๆมันน่าจะเสียหลักล้านไม่เสียเลยครับ ดูใหม่ดูใหม่ โอ้โหไม่เสียเลือดเลยครับผม ยังไงเนี่ยไอตัวนี้รู้สึกว่าพลังป้องกันแบบเยอะแบบมหาศาลเลยนะครับ ผมต่อยมันนะครับเสียหายแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง damage หลัก ห้าสิบหกสิบ ล้านนะครับเสียแค่หลักพันครับผมแล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โอ้โหไม่น่าจะตายได้ครับนานหน่อยครับฟันไปครับ เราต้องใช้ความพยายามนะครับงานนี้ จัดไปจัดไปเพื่อนฟันไปฟันไปเดี๋ยวจะส่องเลือดเป็นระยะนะครับผม เพราะไอ้ตัวนี้อึดจริงๆตายยากมากๆ จริงๆแล้วก็คือว่าผู้พัฒนานะครับไม่อยากให้มันตายไงมันกึ่งๆอมตะนะครับผมแต่ว่าสามารถฆ่าได้ เราจะโจมตีเสียหายประมาณแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ ที่มันทำให้ตายได้ก็เพราะว่าเวลาเรา disable หรือว่า unclaim ไงมันจะได้ไม่มีปัญหาครับผมมันก็เลยเรียกว่ากึ่งอมตะ ส่วนเจ้าโดโดเล็กก็อตมันเป็นอมตะเลยครับเพราะว่าเวลาเรา force tame มันก็จะหายไปเลยไงเขาก็เลยให้มันเป็นอมตะเลยครับ จัดไปจัดไปเลือดเหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยสองเลือดดูดิ ตีไปหลายทีมากๆโอ้โหตีไปเมื่อกี้ครับ เลือดลงมานิดเดียวเองโอเคครับผมสรุปเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะสู้ได้ทุกตัวนะครับยกเว้น Dark Dragon God นะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นกึ่งอมตะนะครับตียังไงก็ไม่ตายไง เราต้องใช้แบบว่า damage สองแสน สามแสนล้านนะครับ สักสิบยี่สิบตัวเพื่อมาตีมันเพราะว่าเลือดมันรีไวมากๆครับผม ผมตีมันไปเมื่อกี้ก็เสียหายตามที่ได้โชว์ให้ดูนะครับ ไม่ทำให้มันตายไงเอาละครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแถมนะครับแบตพิเศษนะครับกับ War Chief อีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม มันไม่สามารถกัดเราโดนเลยนะครับ เข้ามาเลยเพื่อนสบายๆมากๆ กัดมาเลยกัดมาเลย กัดผมไม่โดนเลยนะครับสบายๆชิวๆเดี๋ยวขอลองต่อยตีนมันดูดิเบาๆทุกทีทิ่มไปทิ่มไปไม่ตายครับผมจัดไปจัดไปต่อยรัวๆไปมิยาบิ โอ้โหไม่ตายครับเหนียวจริงเหนียวจริง ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย สองเลเวลไม่โดนครับสองเลือดดูหน่อยดีกว่ามั้ง เลเวลเท่าไหร่เอ่ย มองไม่ทันเลยครับมันขยับตีนไวเกินไป เลเวลเห็นแวบๆนะครับ หมื่นสองพันครับผม ไม่สามารถที่จะส่องเลือดทันแต่คิดว่า ถุงมือน่าจะเอาไม่อยู่ครับเลเวลเยอะจริงๆเอาเป็นดาบไปเลยแล้วกัน อาจารย์กระโดดฟันโอ้โหทีเดียวตายครับผม เลเวลหมื่นสองพันจริงๆด้วยครับแต่ว่าดาบของเรานะครับพังเลยครับผมโอ้โหตอนนี้นะครับบีบีสามารถโค่นนะครับ Warship of the Ark มาได้แบบสบายๆมากๆนะครับผมโอ้โหกระจอกแบบสุดๆไปเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมีวันนี้ ถ้าเราไม่ได้ถุงมือนะครับอันเทพอันนี้เราคงจะสู้มันไม่ได้แน่นอน ถุงมืออันนี้มีชื่อว่า Saitama Gloves นะครับผม โอ้โห อลังการจริงๆ โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ